ครับผม บี ยู จี Bugbike Shop สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็น slip on Street Twin นะครับ ทรงท่อก็จะประมาณว่า เชิดๆหน่อยนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ท่อตัวท่อนะ หมายถึงว่าปากท่อก็จะเป็น ทรง จี พี ดับเบิ้ลด็อก รอยตะเข็บเชื่อมสามปล้องนะครับ นะ สวยงามนะครับ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือลูกค้าสั่งเป็นแบบว่า ปากประกบนะครับ ยิงรีเวทไว้สามารถถอดหรืออัดใยแก้วใหม่ได้นะครับผมนี่เห็นไหม ผิวงานขัดด้าน hairline นะครับผม อ่ะรัดด้วยแคมรัดอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ มา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงสวมใส่กับ แคทเดิมของรถนะครับ อย่างที่ทราบกันก็คือเจ้าตัว Triumph ตัวใหม่นี่ เขาจะมีคอทั้งหมด สองชุดนะ ชุดหน้ากับชุดหลัง นะครับ Street Twin แยกออกได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ โค้งเข้าไป นะครับ โค้งเข้าไป เอ่อเพื่อความแน่นหนานะครับ ผมแจ้งไว้ก่อน เอาซิลิโคนกันความร้อนยี่ห้อโซนี่ปาดไว้ นะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไป ก็จะได้ความแน่นหนายิ่งขึ้น นะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ บอกเขาซิลิโคนกันความร้อนนะครับผม ทนความร้อนยี่ห้อโซนี่ อะไรประมาณนั้นนะครับ นะ นี่ปากท่อ โอเคครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูแล้วก็ จะส่งแล้วครับ สนใจก็สั่งกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยทุกช่องทางนะครับผม ลองฟังเสียงกันดูก่อนจ้ะ ฟังเสียง Street Twin นะครับ เป็น slip on มี cat อยู่นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนปลายท่อแล้วก็ คอหลังนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู ตัวนี้มีแคทเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะปลายนะครับ ฟังจังหวะเปิดคันเร่งกันนะครับ เสียงนุ่มกำลังดีนะครับ ถ้าใส่กับแคทเดิมนะ แต่ถ้าใส่กับ X ไปก็อาจจะลั่นขึ้นหน่อย นะครับ แต่สำหรับผมผมว่า เสียงกับใส่กับแคทแล้วนี่ก็กำลังดีแล้ว เดินเบานุ่มๆนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ